สวัสดีครับ ผม MheeGamer นะครับ และ part ที่ ยี่สิบสอง ของ Tales of Symphonia และมาอยู่กับผมกับไอหุ่นกระป๋องนะครับ หุ่นกระป๋องคอเลตนะฮะ ตอนนี้คอเลตของเรากลายเป็นหุ่นกระป๋องไปซะแล้วนะครับ ไร้หัวใจไร้ความรู้สึก <laughs> ก็ตอนนี้เรากำลังหนีจากพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่พวกดีไซน์นะครับ เป็นพวก เอ่อ มันแปลมาจากคำว่าทหารหนีทัพอะ มัน มันแปลว่าอะไรนะ พวกอะไรวะ deserter ไม่รู้ครับ อันนี้ อันนี้ใช่อย่างนี้เปล่า อืม ไม่ใช่แน่นอนครับ ผมก็เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยว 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 อ๋อ ไม่ได้ ผมชักงง เออ นี่อะไรเนี่ย มีอะไรให้อ่านนะครับ มันบอกว่าพลังไม่พอ อ้าว แล้วคราวที่แล้วผม โอ้ โอ้ แบบนี้นี่เอง แล้วก็ผมว่ามันน่าจะขาดอะไรไป นี่เองครับ เอา แล้วหินมันไม่พอดิ ทำไงดีวะ เออ หินมันไม่พอวะครับ หรือว่าเราต้อง ผมรู้แล้ว โง่นะครับผม โง่มาก เอาขึ้นไปก่อนครับ ไอ้เราก็งงโดนหลอกนะครับ อันนี้มันต้องเอาไว้ทำอย่างอื่นแน่นอนนะ แต่ว่า ดีนะครับ ไม่มีตัวอะไรมาให้หงุดหงิดนะครับ ตอนเรากำลังแก้ puzzle จริงๆก็เป็น puzzle ง่ายๆนะ แต่ผมโง่อะ โอเค แบบนี้ เอาเลยเลย คอลเลตนะครับ ไป เดี๋ยวรู้นะครับ เดี๋ยวรู้เลย คิดว่าคราวนี้น่าจะได้แล้วนะ อีกแล้ว คือคราวที่แล้วผมมายิงมันก็ไม่เห็นขึ้นอะไรเนี่ย ทำไมคราวนี้มันขึ้นน่ะ โอเค มา อันนี้ อันนี้ทำไมครับ โอเค ต้องมายิงตรงนี้มั้ง อืม อ่า ผมไม่รู้นะ <laughs> ไม่ทำอะไร โอเคครับ แล้วก็ มันต้องเอา ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าผมว่ามันต้อง ต้อง นี่ไง อ๋อ มันซูมให้ละ เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วอันนี้มายิงตรงนี้เหรอ คอเลตจุดจุดจุดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ มีหีบซ่อนอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน อ่าฮะ
Damn it! What's so special about me?
บ้าเอ้ย ฉันพิเศษยังไงกันแน่นะ ฉันเนี่ยตัวฉันมันมีอะไรงั้นเหรอ นี่ลอยแบบ คุณเป็นอะไรวะ อะไรประมาณเนี้ย
Those renegades need to hurry up and make up their freaking minds about whether they're our enemies or not.
อ๋อ พวก Renegade นะ ครับ พวก Renegade นั่น พวกเราต้อง ต้องรีบแล้วนะครับ พวกมันกำลังบ้าเลยครับ ไม่รู้ว่าพวกมันเป็นศัตรูหรือเปล่า
Lloyd, what are we going to do now?
ลอยเราทำอะไรกันดีอะตอนนี้
We've got to save Colette somehow.
เราต้องช่วยคอเลตสิ
She's going to die if she's made into Martel's vessel.
เธอกำลังจะตายแน่ ถ้าเกิดเธอถูกทำให้กลายเป็น เอ่อ ภาชนะของเทพเจ้ามาเทล
But what can we do?
แต่เราจะทำอะไรได้
Sheena, where did you get your X-Sphere?
ชี น่า เธอได้ Exsphere ของเธอมาจากไหนกัน
Huh?
ฮะ
That came out of nowhere.
อะไรเนี่ ยอยู่ๆพูด
I got this before I came here.
เรื่องอะไร
They attached it to me at the Imperial Research Academy.
ก็ได้ มาก่อนจะมาที่ เนี่ย ติด ได้มันติดมาตอนที่อยู่ในสถาบันวิจัยเนี่ย
Is it normal for people to equip X-Spheres in Tethe'alla?
มันปกติหรือเปล่าที่ผู้คนจะใช้ Exsphere ในเทเทอาร่า
No, not at all.
ไม่นะ
The technology was originally brought over by the Renegades.
ก็ไม่นี่ พวกเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกเอามาโดยพวก Renegade
Nowadays, X-Spheres are mainly attached to machines.
ตอนนี้เนี่ย Exsphere มันติดกับพวกเครื่องจักรเท่านั้นแหละ
Wait a second.
เดี๋ยวนะ
So Tethe'alla and the Renegades are on the same side?
งั้นเทเทอาร่ากับ Renegade ก็เป็นพวกเดียวกันเหรอ
I'm not sure if you could say that.
ก็พูดแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
But the Renegades were the ones that brought us information about the nature of the two worlds.
แต่พวก Renegade เนี่ยเป็นคนบอกพวกเราเกี่ยวกับธรรมชาติของทั้งโลกทั้งสองใบ
And the plan to assassinate the Chosen was their idea.
แล้วแผนที่ แผนที่จะฆ่าผู้ถูกเลือกก็เป็นแผนของพวกนั้นด้วย
They talked the king and the Pope into it.
พวกนั้นน่ะพูดกับพระราชาแล้วก็โป๊ปด้วยตัวเองเลย
If you desire for Tethe'alla to prosper, kill the Chosen of Sylvarant.
ถ้าเกิดอยากให้เทเทฟาร่าเทเทอาร่าอยู่รอดต่อไป ฆ่าผู้ถูกเลือกแห่งเซเวลอนซะ
That's horrible.
โอ้นั่นแย่มากเลยนะ
Lloyd,
ลอย
I suggest we go to Tethe'alla.
ฉันว่าเราน่าจะไปที่เทเทอาร่ากัน
Why Tethe'alla?
ทำไมถึงเทเทอาร่าล่ะ
Don't you remember what Ewan said?
จำที่ ยู เอ็น บอกได้ไหม
Angels are half-elves that evolved using special X-spheres called Cruxis crystals.
พวกเทพน่ะมันก็คือ Half Elf ที่พัฒนาโดยการใช้ X-Sphere ที่ชื่อว่า Crucis Crystal
Oh, I get it.
อ๋อเข้าใจ แล้ว
Colette's current condition is caused by the Cruxis Crystal.
เพราะว่าที่คอเลตเป็นอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่า Crucis Crystal
Since Tethe'alla is studying the X-spheres,
เพราะตอนนี้เทเทอาร่ากำลังศึกษา X-Sphere อยู่
they may know something about Cruxis crystals as well.
พวกนั้นอาจจะรู้อะไรเกี่ยวกับ Crucis Crystal ก็ได้
That's a good idea.
นั่นก็เจ๋งดี นะ
I'm pretty sure that they're studying the Cruxis crystal that belongs to Tethe'alla's chosen.
ฉันว่าพวกนั้นน่ะกำลังศึกษา Crucis Crystal ที่เป็นของผู้ถูกเลือกแห่งเทเทอาร่าแน่
At the Imperial Research Academy.
ที่ศูนย์วิจัยนะครับ ศูนย์วิจัย Imperial Research Academy นะครับ ประมาณนั้น
There's a Chosen in Tethe'alla too?
มีผู้ถูกเลือกที่เทเทอาร่าด้วยเหรอ อ๋อ ไอพวกนี้มันไม่ได้คุยนะครับ แต่ว่า part ที่แล้วเหมือนเราจะคุยไปแล้ว
Of course. The world regeneration ritual is carried out in Tethe'alla as well.
แน่นอน
The Church of Martel exists too.
ก็ ก็การฟื้นฟูโลกน่ะ ก็มีที่เทเทอาร่าเหมือนกัน โบสถ์แห่งมาเทลก็มีด้วย
But if they've been carrying out the regeneration that many times,
แต่ว่าถ้าเกิดพวกเขาทำการฟื้นฟูโลกหลายครั้งขนาดเนี้ย
why hasn't Martel's vessel been completed already?
ไม่ใช่ว่าภาชนะของมาเทลอ่ะ ควรจะสำเร็จไปแล้วงั้นเหรอ
I'm curious about that myself.
ฉันก็สงสัยเหมือนกันน่ะ
Perhaps those corpses lined up in the Tower of Salvation were...
บางที ศพที่อยู่ในหอคอยแห่งทางรอดนั่น
No, never mind.
ไม่ไม่มีอะไรหรอก
Yeah, there are too many things that we don't know.
ใช่ มีหลายเรื่องเลยที่เราไม่รู้
Cruxis's objective, the renegades, the method to save Colette.
ครูซิส เป้าหมายของมัน พวกเรเนเกต แล้วก็วิธีการที่จะช่วยคอลเลต
So let's just start with what we can do now.
งั้นเราทำสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก่อนดีกว่า
So, we're going to Tethe'alla?
งั้นเราก็จะไปที่เตเตอาร่างั้นเหรอ
Yeah,
ใช่
that's the only lead we have right now.
มันเป็นเบาะแสเดียวที่เรามีตอนนี้น่ะ
And this time, I'm going to fulfill my role.
และครั้งนี้แหละ ฉันจะทำหน้าที่ของฉัน
I'm not going to let Colette bear the burden all by herself anymore.
ฉันจะไม่ให้คอเลตต้องแบกรับภาระคนเดียวอีกต่อไป อันนี้คนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ
Wait a minute. That's great and all, but how are we going to get to Tethe'alla?
นั่นก็นั่นก็เป็นความคิดที่ดี แต่ว่าเราจะไปที่เทเทอาร่าได้ยังไงกัน
I'm sure Sheena knows how to get there, correct?
ฉันว่าชีน่าต้องรู้แน่ว่าเราจะไปได้ยังไง
My understanding is that you can travel to Tethe'alla by passing through a distortion in space.
ที่ฉันเข้าใจก็คือ เราสามารถไปที่เทเทอาร่าได้โดยการผ่านช่องว่างช่องแตกของมิติ
As far as I know, crafts called Riards are the only things that can do that.
อืม แล้วที่ฉันเข้าใจก็คือคราฟมันคืออะไรไม่รู้นะครับ ที่เรียกว่ารีชาร์จน่ะ มันคือที่เดียวที่ทำอย่างนั้นได้
Where are they?
แล้วพวกนั้นเป็นใครกัน
The Renegades should have them. They should be somewhere on this base.
เรเนเกตน่าจะมีมันนะ มันน่าจะอยู่ในฐานนี้ที่ไหนสักแห่ง
Okay then. Let's get going.
โอเค งั้นเราไปกันเถอะ โอเค ทีนี้เรา อะไรเนี่ย อันนี้เราต้องนี้ป่ะ ไม่ใช่ นี่มันคุ้นๆนะครับ เหมือนเราเคยผ่านมาแล้วเลยตรงนี้ อืม เคยผ่านมาแล้วจริงๆด้วยนะครับ
This is gonna be a piece of cake.
หนีดิครับ เรื่องอะไรจะสู้ฮะ
Gotta know when to go.
ทางนี้หรือเปล่า มันบอกว่าน่าจะอยู่ในฐานนี้ อ๋อ อะไรเนี่ย ยาน อวกาศ
So these are the Riards.
นี่คือริยาสินะ
Hurry, they'll catch up to us!
เร็วสิ พวกมันจะจับเราได้แล้ว โอ้ ขึ้นยานไปเลยว่ะครับ เช็ดเค <laughs>
All right then.
เอาละ
Tethe'alla, here we come.
ไปเทเซอาร่ากัน ลอยไปคนเดียวเลยเหรอ ลอย เช็ด โอ้ มี มีอนิเมะเลยครับ สุดยอด โห กลายเป็นฉากเกมเหมือนเดิมนะฮะ
Whoa!
โว้ว
What's happening?
อะไรเนี่ย
I don't know. It just suddenly...
ไม่รู้สิ มัน
Look, the fuel gauge is empty.
ดูนะ เหมือนว่าพลังงาน มันใกล้จะหมด
So that's it.
งาน สินะ
Since you've broken the seals in Sylvarant,
หลังจากที่ ทะลุเซเวอรอน
there's not enough mana in this world.
มา ก็มีพลังงานไม่พอแล้ว
And that means
แล้วก็ หมายความว่า
we're gonna fall!
เรากำลังจะตก เวรกรรม <laughs> ล่วงกันหมด แผล ตายจบ ไม่ อืมเครื่องบินร่วงหมดเลยครับ เฮ้อ
I think we managed to avoid destroying them completely.
เฮ้ออย่างน้อยเราก็ไม่ทำให้มันพังโดยสมบูรณ์แบบอะนะ
But they're useless unless we get some fuel.
แต่มันก็ยังใช้ไม่ได้นะ จนกว่าเราจะมีเชื้อเพลิง
What's the fuel? Coal?
แล้วเชื้อเพลิงคืออะไรล่ะถ่านเหรอ
Coal?
ถ่านเหรอ
Jeez.
บ้าหรือ ไง
How do you guys manage to actually live in Sylvarant?
พวกนายนี่ใช้ชีวิตอยู่กันได้ยังไงในเซเวอรอนน่ะ
Then magic, I assume.
งั้นก็เวทมนต์สินะ
Perhaps the lightning that Volt produces?
คงเป็นสิ่งที่ผลิตสายฟ้าได้ใช่ไหม
Then all we have to do is have Sheena summon Volt, right?
งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ชีน่าเรียกโวลต์ออกมา อ๋อ มันมันอาจจะเป็นไอตัวที่ชีน่าใช้นะครับ สร้างสายฟ้าอะไรแบบนี้ ไฟฟ้า
I haven't made a pact with Volt.
ฉันยังไม่ได้ทำสัญญากับโวลต์น่ะ
Oh, well then I guess we'll just have to leave these here.
โอ้ งั้นเราก็คงต้องปล่อยพวกมันไว้ที่นี่แหละ
Oh, and here I thought Magi technology was infallible.
เออ เออ ฉันคิดว่าที่นี่เนี่ยเทคโนโลยีเวทมนต์จะใช้การได้ซะอีก
Hey,
เฮ้ย
what's that?
นั่นอะไรน่ะ คอเลตหันไปมอง ด้วยเหรอ
That's the Tower of Salvation.
นั่นมันหอคอย แห่งทางรอดนี่นะ
Why is that here?
ทำไมมันอยู่ที่นี่ล่ะ
This is Tethe'alla, right?
ที่นี่เทเทอาร่าไม่ใช่เหรอ
Of course. The Tower of Salvation appears in the Flourishing World.
ใช่ หอคอยนั่นน่ะ มันก็ปรากฏขึ้นทั้งสองโลกนั่นแหละ
The tower also appeared on your side after Colette received the Oracle, right?
หอคอยน่ะ มันก็ปรากฏบนฝั่งของอะไรนะ ฝั่งของพวกนายด้วย ถ้าเกิดตอนที่คอเรตได้รับคำทำนายใช่ไหมล่ะ
Two worlds.
สองโลก
Two towers.
สองหอคอย
What about the Holy Ground? The Church of Martel is also over here, correct?
แล้ว พื้นที่ ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ โบสถ์ของมาเทลก็มีที่นี่ด้วยใช่ไหมล่ะ
Is the Holy Ground called Carlon?
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เรียกมันว่าคาลานหรือเปล่า
Yes.
ใช่ ใช่
The place where the Tower of Salvation lies is the holy ground of Carlon, the same as in your world.
พื้นที่ที่หอคอยแห่งทางรอดอยู่นะมันก็คือ Holy Ground นะครับ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งคาลาน เหมือนกับโลกของนายนั่นแหละ เหมือนกับโลกของเธอนั่นแหละ
The Holy Ground of Carlon is where the peace treaty was signed to end the ancient war.
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่ง คาลาน
There can't be two of them.
เป็น ที่ อ๋อ เป็นที่ที่ใช้จบสงครามโบราณ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะมีสองที่ได้
Are you sure yours isn't a fake?
ไม่แน่แน่ใจเหรอว่าของนายเป็นของจริง
We have records in our museums that depict
พวกเราน่ะมีบันทึกอยู่ในเอ่อในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
how the hero Mithos called the two ancient kings to the holy ground of Carlon in order to forge a peace treaty.
เรามีบันทึกไว้ว่าผู้กล้าแห่งมีสตอสเนี่ยเรียก ราชาโบราณสองคนมาที่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทำสัญญาสงบศึก
And such records exist on our side as well.
เออบันทึกนั้นก็มีบนฝั่งของเราเหมือนกัน
Instruments used to sign the treaty can be found in the Palma Costa Academy.
หลักฐานการเซ็นก็อยู่ในมหาลัยที่พามาคอสตา
So, either one side is fake, or maybe they're actually both real.
งั้น จริงๆ อาจจะมีฝั่งหนึ่งเป็นของปลอมหรือไม่ก็จริงทั้งสองฝั่ง
Lloyd, that's not possible.
ลอยนั่นเป็นไปไม่ได้หรอก
Don't get mad, I was just kinda saying stuff.
อืม อย่าโมโหเลย ฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ
Anyway, let's get going.
แล้วก็ไปกันเถอะ
It's true we aren't going to get anywhere by pondering about it here.
ใช่ เราคงไม่ได้อะไรถ้าเกิดยืนคุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
Wow, it's our first adventure in Tethe'alla.
ว้าว นี่มันเป็นการผจญภัยครั้งแรกที่เทเทอาร่า
Genis, this isn't a field trip.
จีนัส นี่เราไม่ได้มาเที่ยวกันนะ โอเคครับ They are elf โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหาจุด save ก่อน เดี๋ยวคุยก่อนก็ได้ ฮะ ต้องบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆ ใช่ ไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสได้เดินทางบนฟ้าแล้วตกลงมาจากฟ้า ตกลงมาจากฟ้าเหรออะไรกันเนี่ย ช่วยไม่ได้อะนะ ก็พวกนายน่ะ ไปทำลายผนึกในในเซลวารอนแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ โอ้ แต่ว่าเวทมนต์ก็ยังเยอะกว่าเซลวารอนนะ ใช่ เพราะว่าจีนิสเนี่ย แล้วก็ professor เนี่ยเป็นเอลฟ์ยังไงล่ะ ฮะ ทำไมเอลฟ์ถึงรู้ได้ล่ะ ก็เพราะพวกเขาเป็นเอลฟ์ไง <laughs> โอเค ช่างเถอะเขาบอกว่า เดี๋ยวเราหาจุด save แล้วเรา part พอดีวันนี้ผมติดธุระนะครับ ก็อาจจะได้สั้นๆแค่นี้แหละนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยว part หน้ามายาวๆแล้วกันนะโอเคไปแล้ว สวัสดีครับ